ครับในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์
ในวันนี้ของจังหวัดชลบุรีเนี่ยเรามีการเชิญชวนลูกหนี้มา ทั้งสามวันนะฮะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าราย ซึ่งวันนี้ก็จะมีมาตรการแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะในราคาพิเศษในแต่ละสถาบันการเงินที่จะนำเสนอกับพี่น้องที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะฮะ
มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม ก็คือ เราอยากให้ประชาชน ลดภาระหนี้ ถ้าวันนี้ถ้าลูกหนี้กับเจ้าหนี้ได้คุยกัน นะได้เจรจากันเนี่ย มันจะเป็นสิ่งหนึ่ง ที่จะทำให้ ความทุกข์ต่างๆจะหมดไป อาจจะไม่ต้องถึงขนาดไกล่เกลี่ย อาจจะเจรจาแล้ววันนี้ปัญหาผู้ค้ำก็เป็นเรื่องใหญ่มากเลย เพราะหนี้บางรายเนี่ยผู้ค้ำเป็นร้อยคนเลย เจ้าหนี้ก็ไม่หวังจะเอาจากลูกหนี้หรอกนะก็หวังจะไปตามกับผู้ค้ำ จากนั้นวันนี้จึงจึงถือว่า เป็นเวทีแห่งความเป็นธรรม ความเป็นธรรมก็คือเป็นหนี้ต้องใช้หนี้แต่ขอให้ใช้ด้วยความเป็นธรรม
และบัดนี้ค่ะพิธีค่ะ
เสียงปรบมือ
มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่สองได้เปิดขึ้นแล้วค่ะ